เอาอยู่ดิเนาะ งานก็ปิดหลาย
เป็นไงอุเอโนะมันนี่เป็นไง
เงียบเหงา
เหมือนคนจะไม่ค่อยมีเลยนะฮะอุเอโนะ
แต่ว่าเปิด
คืออะไรเงี้ย
เปิดในก็มี
ตอนนี้เราอยู่อุเอโนะครับ
เกือบจะไหวแล้วจ้ะ
นี่ดูดูเกือบนะครับ นี่จะเป็นขายรองเท้านี่โคตรสวยอ่ะ แบบเซลล์ด้วย เออ
เยโด
<laughs> เฮดโดมาว่ะ
ไม่เก็บกระโปรงมาเลย
อันเกี่ยวแล้วยังไม่อยากหรอกเรานั่นน่ะ
จะไปใส่ต่อใส่พี่พี่ใส่พี่ไม่ นี่นะไม่ล่าหน้ากากมีประยุทธ์วะครับ <laughs> ได้ประยุทธ์อ่ะ
รีวิวอุเอโนะช่วงนี้นะครับ
จะปะนี่จะเป็นตลาดอเมโยกุ โอ้เสื้อโคตรสวยอ่ะ
สามพันบอก
เบิ่งดีๆสามพัน
โอ้ตัวนี้พันแปดสองตัวสามพัน
ซื้อสิ
อยากได้ดิ
โคตรจ้าบอ่ะ ซื้อเลย
เออมันสามพันเลย
ไปใช้ตอนไหน
ว่าละเด้ดิบกันก่อนแล้วต้องพกบ่ต่ำกว่าใบสองใบแล้วนี่
เสียเท่าไหร่
น่าๆเห็นบ่
หาคนไม่ก่อน
เออหาทางไหนกัน
เอาผู้ใดคือปล่อยลูก
บรรยากาศอุเอโนะครับ
เออใส่ร้านมือสองมาจาก
ร้านมือสองหยัง
นี่อยู่ที่
พูน
ทั้ง
ร้านราเมงเก้าคุณอ่ะ
ทั้งนาฬิกาพุ่น
ผมแนะนำร้านนี้ให้ไว้เต้ย
ฮะ
เอาวะเขาว่าเขา
ว่า
นี่ คนนี้น่าคุ้นๆมากเลยอ่ะ เนี่ย
วนดูประมาณสามรอบ
คนนี้น่าคุ้นๆอ่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เยดโด นี่พันหาหนึ่งเนี่ย ไม่ได้จีบินเงียงอันบอก นี่ถ้ามาอุเอโนะครับผมมาแนะนำร้านนี้ครับ ไอ้เต้ยผมแนะนำร้านเนี่ย
แล้ว
นี่ โอโตนานุคอนบินี นี่ เลิฟฟู้ดนี่ครับผมแนะนำครับใครมาอุเอโนะครับผมแนะนำร้านนี้ครับสุดยอดได้หรือเด้อจะพาไปแนะนำกันเนาะรีวิวรีวิวด้วย ร้านนี้อยากเข้าเลย เนี่ยครับมาถึงอุเอโนะแนะนำร้านซูชิร้านเนี้ยร้านซูชิคำโตโต แต่ไม่แน่ใจว่ามันปิดหรือยัง นี่เนี่ย ร้านเนี่ยร้านเนี่ยซูชิคำโตครับ เนี่ย น่าลองมากแต่ว่า คิดว่าพอมีวะพี่เป็นแต่เนี่ยซูชิไอที่ไอติ๊กสุภาชัยแนะนำไอติ๊กแนะนำ ร้านนี้แหละซูชิคำโตโตเนี่ยอีนี้ ยังอ่ะ เราเมาบ่ ไปไปห้อง
บอกแล้วอย่ากินหลายเดี๋ยวน้องขาด
บรรยากาศอุเอโนะ
มีเหรอทุกอย่าง
ไม่สี่โมงก็บอกว่าค่ะ
สิว่าโอ้ยใจเย็นๆดูดูดู
เนี่ย ไปไหน
ร้านมือสองอยู่ไหนบ่
ทางมือสองอยู่ข้างขวา
เอา
บรรยากาศตลาดอุเอโนะ คือยังพี่
นี่
ปันอยู่บ้านเนาะ ทูน่าทูน่าทูน่า
เรียบปลาทู
ร้านอาหารแม่น้ำเหรอ บรรยากาศตลาดอุเอะโนะตอนเย็นๆประมาณห้าโมงครึ่งแล้ว
นี่คือชื่อน่องไก่อย่างเดียว
นี่ร้านประจำ
เฮ้ย
ร้านประจำที่มาซื้อตลอดมาอุเอะโนะต้องมาซื้อร้านนี้ แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรปลาช่อน
ปลานี่
อันนี้นี่ใส่วะ
บ่มีว่ะ นี่เนื้อปลาดาบที่เขาตัดแล้ว
ไหน
ปลาอยู่
มันนี่เหรอ
เออปลาที่เจ้ามากซื้อ
เนี่ยนะ โอ้ อืม ด้านล่างของชั้นใต้ดินอุเอะโนะ
ถืออยู่เด้
ฟูจิไซนี่ผักบุ้งสองร้อยเยนโอ้ กระเทียมสองร้อยห้าสิบ บักบวบพี่บักบวบ
แต่ที่ย่อง ที่ตะไคร้อยู่เด้นี่ร้านไทยถือก็บ่
มีข้าวของนี่เดหมูเป็นต้อนๆเท่าไหร่เนี่ยพี่
หึ
นี่ก็กิโลละเก้าสิบ
สร้างทำ ที่บ่มี
นี่ร้านนี้ที่เคยออกข่าวครับ คือปลาร้าขายดีที่สุด มาซ่าน
ไปซื้อซอส
นี่มีรสดีขาย มีแม่ประนามลูกประนอมมีกะปิด้วย อันนี้สิบบาทสิบหนึ่งอ่ะ นี่ขวดนี้สิบบาทสิบหนึ่ง มีครกอะไรเยอะแยะเลย
บ่ไกลนำดอก
เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการไปอุเอะโนะ นี่ รถไฟมาแล้วกำลังจะกลับบ้าน โอ้โห
คือเสียงดังเลยแม่
เสียว ไป
โอ้ย
มันโสภาจริงวันนี้ โสภาอีหลีไป